มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผิดหวังทั้งประเทศ คนละครึ่งเปิดให้ลงทะเบียนไม่ถึง สิบ นาที สิทธิ์เต็มแล้วค่ะ เปิดลงทะเบียนโครงการคนละครึ่ง เมื่อเวลา หกโมงเช้าหรือว่า หกนาฬิกานะคะ ซึ่งเป็นรอบเก็บตก หนึ่งจุดสามสี่ ล้านสิทธิ์ ตรวจสอบเว็บไซต์ลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ไม่ล่มนะคะ ทั้งนี้โครงการคนละครึ่งได้รับความสนใจจากประชาชน เป็นโครงการของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในประเทศนะคะ บรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชน และช่วยเพิ่มสภาพคล่องให้กับร้านค้ารายย่อย เป็นการสนับสนุนเศรษฐกิจฐานรากแล้วก็ฟื้นฟู เศรษฐกิจของประเทศในองค์รวมค่ะ ล่าสุดนะคะ เมื่อเวลา หกนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีที่ผ่านมา ทางทีมงานได้เข้าไปเช็คจำนวนสิทธิ์คนละครึ่งปรากฏว่าสิทธิ์เต็มแล้วค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ